สวัสดีครับผมสวนแซมมี่ใจรักนะครับ วันนี้ก็บรรยากาศ ฝนตกอย่างนี้ติดต่อกัน สองสาม วันแล้วครับผม ก็ปัญหาเรื่องฝนตกกล้วยไม้ของเราก็จะมีปัญหาที่ว่า ให้เห็นเลยครับผม คือ ถ้าเกิดว่าอากาศร้อนๆจัดๆร้อนเยอะๆนะครับผม ก็ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งที่ไม่ได้คุมหลังคานะแต่ฝั่งนี้ผมจะคุมหลังคา หลังคาโปร่งใสเอาไว้ ครับ แต่ปัญหาก็จะพบคือ เวลาแดดร้อนจัดๆปั๊บเห็นไหมครับผม นี่เลยครับ แดดร้อนจัดๆแล้วฝนตกลงมาปั๊บ กล้วยไม้เราแบบน้ำหลังคากระเบื้องร้อนๆนะครับผมมันก็จะ หล่นมาลวก ลวกมาเลยครับผม ครับ ลวกแล้ว ทำให้กล้วยไม้เราเสียหายเลย เน่าเลยครับผม เราก็จะมีปัญหาเรื่องฝนตก ชุบมากๆพวกเชื้อโรคเชื้อราก็จะเข้าช่วงนี้ก็มัน มันดูแลกล้วยไม้เราดีๆนะครับผมคือ ตอนนี้ก็ฝนฝนก็ตกแล้ว ตอนนี้ก็แรงมาก พอหลังจากเย็นมาเราก็ ลดลดเชื้อราได้เลยครับผมผสมน้ำลด ที่เป็นอินทรีย์หรือเป็นเชื้อราไตรโคเดอร์มาครับผมผสมน้ำลดได้เลยครับผม ครับส่วนของผมก็เป็น เชื้อราของเป็น ของนกน้อยออคิดนะครับผมที่ที่ที่ผมใช้ใช้ณตอนนี้คือคือนอกเหนือจากไตรโคเดอร์มาก็จะมีสารกำจัดเชื้อราและแบคทีเรียที่เป็นอินทรีย์นะครับผม ก็คือไม่ได้โฆษณาของเขานะแต่ผมใช้ของเขาดีมากผมก็เลยใช้ต่อไปทั้ง ยาฉีดพวกแมลงก็คือว่าเป็นอินทรีย์แล้วก็ เป็น ยากำจัดเชื้อรา ก็ใช้ดีมาก ผมก็ได้แต่ นั่งอยู่ในบ้านครับผม รอดูบรรยากาศข้างนอกก็ อย่างที่เห็นนะครับผมฝนตกแรงมากเลย ส่วนฝั่ง หลังคาที่ติด กระเบื้องใส ก็เป็นพวกไม้อ่อนๆก็ไม่ค่อยเป็นไรมากแต่ฝั่งที่ ไม่ได้มุงหลังคาไว้นะครับผมที่ฝนน้ำฝนตกลงมา ฝั่งนั้นเขาจะเขียวมากเขียวและอุดมสมบูรณ์กว่าฝั่งที่ติดกระเบื้องใส แต่ ปัญหาพวก เน่าก็จะมีช่วงหน้าฝนนี่แหละครับผมช่วยกันดูแลรักษากล้วยไม้ของเรานะครับผม ฉีดไตรโคเดอร์มาแล้วก็เชื้อราอินทรีย์นะครับผมเดี๋ยวผมว่างๆผมจะมาทำคลิปเหมือนกันครับผมว่า ฉีดวิธีการฉีดผสม ของสารเชื้อราครับผมแต่วันนี้ส่วนที่มีใจรักก็สวัสดีครับผมปัญหาก็เจอแล้วครับผมหนึ่งปัญหายอดเน่าครับผมสวัสดีครับ